ฟังดีๆนะครับ
ครับ
เพิ่ม1เพิ่ม2เพิ่ม1ลด1ตอบ
3
เพิ่ม5เพิ่ม3ลด2ลด5ตอบ
1ครับ
เพิ่ม5เพิ่ม4ลด3เพิ่ม3ตอบ
9ครับ
ต่อครับ เซต0เพิ่ม4เพิ่ม3ลด5เพิ่ม3ตอบ
5ครับ
เพิ่ม2เพิ่ม7ลด5เพิ่ม1ตอบ
5ครับ
ถูกครับต่อครับ
ครับ
เพิ่ม8ลด1ลด1ลด4ตอบ
2ครับ
ถูกครับเพิ่ม9ลด3ลด4เพิ่ม2ตอบครับ
4ครับ
ถูกครับต่อเพิ่ม5เพิ่ม5เพิ่ม7ลด4ตอบครับ
13ครับ
ถูกครับต่อเพิ่ม2เพิ่ม5เพิ่ม7ลด2ครับตอบ
12ครับ
ถูกครับต่อเพิ่ม5เพิ่ม9ลด4ลด3ครับตอบครับ
7ครับ
ถูกครับ